มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรับสมัครคนงานไปทำงานในเขตบริหารพิเศษมาเก๊า แปด ตำแหน่ง หกสิบเจ็ด อัตรา เงินเดือนสูงสุด เก้าหมื่น บาทค่ะ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจแรงงานไทยไปต่างประเทศ โดยรัฐจัดส่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าเปิดรับสมัครคนหางานไปทำงานในเขตบริหารพิเศษมาเก๊ากับนายจ้างบริษัท เอ็ม จี เอ็ม ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ประกาศรับสมัครด้านล่างนี้ค่ะ รับสมัครคนหางานเพื่อไปทำงานในเขตบริหารพิเศษมาเก๊า กรมการจัดหางานกับนายจ้างบริษัท เอ็ม จี เอ็ม วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานแรงงานณเมืองฮ่องกง ตำแหน่งงาน แปด ตำแหน่ง หกสิบเจ็ด อัตรา การฝึกงาน หนึ่ง พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม วี ไอ พี ยี่สิบ อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบหก บาท บุคคลทั่วไป หนึ่ง พนักงานนวดสปา สาม อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท สอง ช่างออกแบบทรงผม สอง อัตราค่าจ้าง สองหมื่นหนึ่งพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท สาม พนักงานบริการลูกค้า ห้า อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ บาท สี่ พนักงานต้อนรับ สาม อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบหก บาท ห้า พนักงานต้อนรับส่วนหน้า สอง อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ หกหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท หก พนักงานต้อนรับส่วนหน้า วี ไอ พี สิบ อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าสิบเอ็ด บาท เจ็ด พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม ยี่สิบ อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ บาท พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม วี ไอ พี สิบ อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบหก บาท แปด พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม วี ไอ พี สิบ อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบหก บาท เปิดรับสมัครหาคนงานไปทำงานในเขตบริหารพิเศษมาเก๊า แปด ตำแหน่ง หกสิบเจ็ด อัตรา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ